นี่ครับ
หันสู้ตะวันแล้วเนาะตอนเนี้ยเนาะ
ใช่ นี่นะครับ อันนี้ทุ่งทานตะวันที่วังทองนะครับ แต่มีสวนดอก อันนี้เขาเรียกดอกอะไรเอ่ย สวย นี่นะฮะ นี่ ดอก นะ อันนี้ดอกทานตะวัน นี่ นี่ สวย
มา
อันนี้เป็นกล้วยที่ชาวบ้านแถวชุมชนตอกหลงสีปลูกไว้นะครับ ในสง นี่ เป็นกล้วยน้ำว้า ไอ้ทานตะวันคอหัก เม็ดแก่แล้วนะ
เอ๋แล้วมั้ง ที่แรกน้ำออกแล้ว
ใช่มันเตี้ยนะมันไม่ได้เหมือนตอนนั้นที่เรามา
ถ่ายเด็กเขียนทักรูปดิ
อุ๊ย นี่นะ
หันหน้าดูคนถ่ายแล้วอะ
<laughs>
ดูหน้าก่อน ทานตะวันมันเป็นไง
ก็สวยนะ
ใช่นั่งถ่ายมันจะดูดิ มองเองนะ
เฮ้ยหนูถ่ายวิดีโอ
เออนั่นแหละอ๋อไม่ได้เป็นถ่าย
ถ่ายคลิปแปดนาทีก่อน เราลง YouTube อันเนี้ย
โอ้ยมันงอบก็ได้แล้ว
เนี่ยครับ คนขับรถได้ครับ <laughs>
อ๋อมันหมานอยู่ในเดี๋ยว สู้แดดทานตะวันไม่หันหน้าโอ้โหสู้แล้ว นี่ เห็นไหม
ไม่ต้องเข้าไปลึกสิมันไม่เห็นหรอก
เนี่ย
มันไม่เห็น
เห็นรูปเหรอ
ยืนตรงนี้ก็พอ
มีผึ้งด้วยครับ นี่ แดดจ้ามาก อันนี้ได้พาเลาะมา โซนในนะครับ ดอกทานตะวันเริ่ม <laughs> คอหัก นี่
เม็ดจะผูกได้ซะแล้ว
อืม อืม ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ อืม นี่
ไม่ก็ไม่ต้องถ่าย
ทานตะวันหรือฝักบัวครับนี่ เอ้ยฝักตะวันนะนี่
หน้าตากระด้ง
เนี่ย เนี่ย
เออแก่แล้วอะ
แก่ไปแล้วอะ
ไป โรยแล้วอะไม่ได้กี่วัน
ยังไม่ครบแปดนาทีเลย อันนี้อะไรเนี่ย แมงอะไรเนี่ย แมงผู้
ผู้ ผู้ เนี่ยก็ได้
Butterfree นะครับ Butterfly
แล้ว มีนักท่องเที่ยวบนรถรางแล้วรถเราก็จะมาชมทุ่งนะคะ
อืม
โรยไปหน่อย
อันนี้ทุ่งดอกอะไรอะท่านปอเทืองเหรอ บานชื่น
ชื่นไทย
อันนี้แสงจะจ้าหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวปีใหม่นะครับ ที่ทุ่งทานตะวันเทศบาลตำบลวังทองนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งดินทอง ตำบลดินทองนะครับ ที่มีเสาอากาศนู่น
สวนรถรางแล้วนะคะนั่งบนรถรางได้เลยนะคะส่วนใครที่
อันนี้ด้านเลาะเป็นแม่น้ำ
อยากชมทุ่งนะคะก็มา ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยนะคะคนละสิบบาทค่ะเด็กขึ้นฟรีค่ะ
ไม่เอานี่สักบานไหม ฮะดอกมัน
สำหรับนักท่องเที่ยวที่ได้ได้ใบ แบบสอบถามนะคะท่านที่ได้แบบสอบถามมานะคะให้ท่านช่วยส่งแบบสอบถามให้เราด้วยนะคะแล้วท่านจะได้เงินคืน
ดอกอันนี้ที่เขาทำ
ใบละสิบบาท
นะ
อันนี้เขาเรียกดอกอะไรเอ่ย
ได้เงินคืนสิบบาทนะคะ แล้วก็นำมาส่งที่จุดประชาสัมพันธ์ได้เลยนะคะ
เล่นจนเหี่ยวซะแล้ว
นี่
เรามีเมล็ด ดอกทานตะวันนะคะจำหน่ายนะคะใน
นี่ สู้แดด
ราคาซองละสิบบาทค่ะหนึ่งซองก็มีประมาณสามสิบต้นได้นะคะหนึ่งต้นหนึ่งเมล็ดต่อหนึ่งต้นเลยนะคะ
นั่งดีกว่ามั้ย นั่ง
หกสิบแล้วคะโอ้ห้าสิบถึงหกสิบเมล็ดเลยนะคะ นับแล้วใช่ไหมคะอ่าสวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะรถเราของเราของเราใกล้จะออกแล้วนะคะ
อันนี้ชมดอก ดอกนะครับ
ใครไม่มีบัตรมีตั๋วนะคะ สามารถมาซื้อบัตรซื้อตั๋วที่ได้จุดประชาสัมพันธ์นะคะ
เฮ้ย
อ่าราคา สิบ บาทเท่านั้นนะคะ เด็กเราให้ขึ้นฟรีเลยนะคะ
อันนี้พาชมบรรยากาศนะครับ นี่รถรางร้านอาหาร
ค่ะประชาสัมพันธ์ไปยังถึงน้องๆหนูๆระวังรถด้วยนะลูกนะ
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงรายงานเท่านี้นะครับ สนใจก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ผู้ปกครองช่วยดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะคะ ก็ต้องขออภัยในความ